ทุกคนวันนี้นะคะครูพินจะมาแนะนำ4แอปพลิเคชันหลักๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องมีนะคะ แอปแรกนะคะคือแอป InShot สำหรับตัดต่อคลิปวิดีโอ ตัวนี้นะคะสามารถนะคะเพิ่มเสียงเพลง ใส่สติกเกอร์ ใส่ข้อความนะคะได้มากมายแล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะกับฟังก์ชันในแอป InShot และที่สำคัญนะคะตัดง่ายมากนะคะแอปนี้ ตัวต่อไปนะคะเป็นแอป PicsArt สำหรับตัดต่อรูปภาพนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแอปที่เจ๋งมากครูพินชอบมากนะคะ โดยเฉพาะชอบตรงที่มันมีสติกเกอร์ฟรีให้เรานะคะ ที่มันตัดไว้เรียบร้อยแล้ว แบบฟรีๆเยอะมากเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะตัดต่อยังไงให้มันง่ายนะคะ แค่กดคำว่าสติกเกอร์แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการนะคะ สติกเกอร์ที่เราต้องการสมมติว่าครูพินต้องการคำว่าหญ้าก็จะพิมพ์คำว่าหญ้าแล้วก็ไปเอามาเลยสติกเกอร์ฟรีที่มันตัดไว้แล้วเยอะมากแล้วก็มาแปะตกแต่งตัดต่อภาพได้ตามใจชอบดีมากง่ายมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะแอปที่ 3 คือ Meitu ตัวนี้นะคะสำหรับถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปภาพแบบสวยๆแบบแอปพลิเคชันที่สำคัญตัวนี้ตัดคลิปได้ แต่งภาพได้ใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพได้มาดูกันนะคะ สามารถเลือกฟิลเตอร์ให้ภาพของเราเนี่ยได้หลายแบบเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันสุดยอดมากกับ Meitu นะคะ ที่สำคัญตัดคลิปวิดีโอได้ดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ กับ Meitu มีหลายฟังก์ชันให้เล่น เดี๋ยวครูพินจะมาทำคลิปสั้นๆ สอนทีละคลิปนะคะ ว่ามันใช้งานอย่างไรได้บ้าง ตัวที่ 4 นะคะ แอปนี้ขาดไม่ได้เลยกับ Background Eraser นะคะ ตัวนี้สำหรับตัดนะคะ Background ออกนะคะ ให้ ได้รูป ตัวเราหรือว่ารูปสิ่งที่เราต้องการก็พอก็คือตัด background ที่เราไม่ต้องการออก มาดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ คือมันตัดง่ายมากอะแค่ลบ background ข้างหลังออก เราก็จะได้รูปเราแบบเด่นๆขึ้นมา เอาไว้เป็นสติกเกอร์ไปแปะไว้ในคลิปวิดีโอเราแบบนี้ง่าย ๆ ค่ะทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นแอปที่ตัด background ได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวครูพินก็จะมาทำคลิปสั้นๆ สอนว่าเทคนิคในการตัดแบบง่ายๆ ไวๆสำหรับมือใหม่เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะได้มาประมาณนี้ นี่ครูพินตัดเร็วๆนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแบบละเอียดว่ามันมีเทคนิคอย่างไรให้ตัดแล้วเนียนตัดแล้วให้ดูดีเนาะ นี่คร่าวๆสำหรับ 4 แอปที่แม่ค้าออนไลน์ต้องมีนะคะ นี่เลยตามนี้เลย PicsArt InShot Meitu แล้วก็ Background Eraser ไปโหลดกันมานะทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปครูพีจะทำการสอนนะคะ ว่าแต่ละแอปเนี่ยใช้งานแล้วก็มีฟังก์ชันเจ๋งๆ เด็ดๆ อย่างไรบ้าง